ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
ทุกหน่วยโปรดทราบ มี เอส ซี พี หลุดออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ กรุณาหยิบปืนแล้วยิงมันด้วยก่อนที่มันจะฆ่าคุณ แบบนี้ไม่ได้การแล้ว เพื่อนอยู่บนนี่ปลอดภัยไหมเนี่ย โอ้โห ไปต้องยืนดูแล้ว ว่าไงเพื่อน เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย นานแล้วเนี่ยเนี่ย เฮ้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 เพื่อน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 รอด้วยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนผีผียิงเลยยิงเลยยิงยิง นี่ไงนี่ไงเอาไปดินี่ไงนี่ไงเอาไปดินี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ เอาซะเกือบตายเลย ดีแล้วที่ไม่ตายก็ได้มีเพื่อนเดินต่อ เฮ้ยกระดาษนี่นามันเขียนว่าอะไรนะดูดูก่อนอ่านไม่ออก อ้าวแล้วเสียงอะไรดังเนี่ยเอาชิบหายแล้ววิ่งสี่รออะไรอ่ะรอด้วยรอด้วยขึ้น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 ด้วยตัวอะไรกำลังมาไม่รู้เสียงดังเนี่ย โอ้โหเสียงอย่างดังเอาติดบันไดอีก อืมโอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะเพื่อนมีเสียงดังขนาดนะ <laughs> น่าจะเป็น siren head นะโอ้โหไม่รู้มันมาจากทางไหนวะเนี่ยต้องรีบดูแล้ว ว่าไงคุณผู้หญิง
ไม่เห็น siren head เลย
เดี๋ยวก็เห็นแล้ว
พระเอกมาจนได้
ทำไมเสียงเหมือนมันมาใกล้ๆขึ้นวะอืมไม่รู้ดิดีก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วคุณผู้หญิงไปไหนเนี่ยโอ้โหหายกันหมด <laughs> หนีกันหมดเกลี้ยงไงโอ้โห siren head มาทีเดียวอืมอืมยิงยิงยิงอืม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 โอ้แตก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 โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแตกแตกทุกคนจะตายกันหมดทุกคนจะตายกันหมดเออ เออ หยิบไปหยิบไปเยอะๆเลยลูกระเบิดแบบนี้ต้องเจอลูกระเบิดสักหน่อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแน่ลูกระเบิดเต็มมือพร้อมรบ มา siren head เจอลูกเกลี้ยงหน่อย เอาไปเลยนี่ไง <laughs> ป๋าไปโดด้วยนะโอ้โห เอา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 ไปไหนไปไหนเดี๋ยวเจอแล้วอีกลูกนึงหรอกอืมเตรียมระเบิดก่อนเฮ้ยใจเย็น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  <laughs> ใจเย็นใจเย็น <laughs> อ่า เฮ้เพื่อนเรามีลูกเกลี้ยงเต็มกระเป๋าไว้นะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยบ้านร้างนี่นะ ต้องเข้าไปสำรวจท่านหน่อยแล้ว ในบ้านร้างนี่มีอะไรเอ่ยนะอืม อืมเดินดูรอบๆก่อน เหมือนจะเพื่อนเข้าไปอ่ะอ่ะขอเตรียมลูกเกลี้ยงก่อน อืม อ่ะตีไฟฉายเอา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  เอาเอาเอา <laughs> เหมือนจะหลอนแล้ว เอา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 ไปต่อ เฮ้ย ผีนี่นา รีบไปนี้ต้องผีเวทลูกเกลี้ยง เอาไปเลยหนึ่งลูก เอาเนี่ยโดนมาวะ เอาไปอีก อืม อืม ระเบิดไปดิ เอาไปอีกลูกหนึ่ง อืม เจ็บเจ็บเจ็บ ขอ ขอเตียงเหมือน เอาลูกเกลี้ยงหมด เอาใช้ปืนแทนแล้วกัน อ่าฮะ เออ โอ้ ตายแล้วนี่นา โอเค ไป ไปต่อดีกว่า อ่าฮะ ตายแล้ว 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 เฮ้ย ตัวใหม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย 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 เออโอ้โห เห็นนี่ได้เสียงไฟเรนเฮดอยู่ข้างนอก มันน่าจะอยู่ข้างนอกนะ อือหือ ตัวมันเริ่มเลย โอ้ดูดูเลือดมันดิ แบบนี้ต้องใช้ลูกเกลี้ยง มาหยิบไปเยอะๆเลย อันนี้ไง เอาแบบเต็มกระเป๋าไปเลย <laughs> ไม่ตายให้มันรู้ไป เอาดิ เอาไปดิ เอาไปหนึ่งลูก อืม เจ็บไปล่ะ เอาไปล่ะ อ่า เตรียม เตรียมลูกระเบิดก่อน ลูกระเบิดหมด อืม วางใส่ ใส่ อืม อืม มา ปาไปอีกลูก ปาไปอีก ปาไปอีก แล้วมันโดนไหมเนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ชอบแนวการตัดต่อใหม่หรือเปล่า ไปเจอกันในคลิปหน้า ไปเลยครับ บ๊ายบาย